ก็ดูให้ดูทำไมตลอดเวลาก็ไม่รู้ มายืนใกล้ๆคนดูแล้วกันนะ เฮ้ยมันยาวเหมือนกัน หวายเห็นตูด ซื้อบัตรหน้ากะเห็นชัดเลยใช่ไหมล่ะ ทุกคนมีมือถืออยู่ในมือใช่ไหมครับ เวลาที่มาดูคอนเสิร์ตและถ่ายรูปอย่างเดียวไม่สนุกเลยนะครับ มือถือนะครับมีเพลงหนึ่งที่ผมเขียนเกี่ยวกับมือถือเอาไว้นะครับ ชื่อรักที่ไม่ใช่เพลงนั้นนะครับก็ มือถือ ผมจะพูดว่าอะไรเนี่ย คือมีเพลงหนึ่งที่ผมเขียนเกี่ยวกับมือถือเอาไว้นะครับแล้วก็ เพลงนั้นพูดถึงคนที่ชอบ คือทุกคนนั่นแหละผมด้วย คือเล่นมือถือตลอดเวลาไม่ว่าจะ ทำมาหากินอะไรก็ตามแต่นะครับ จนกระทั่ง มันดึงเวลาที่อันมีค่าไปจาก คนที่เรารักนะครับ วันนี้ครับในงาน The Fantastic สำเนียงแย่มาก The Fantastic 3 นะครับเราจะแก้แค้นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือของเรานะครับทุกคนนะครับถ้ามีสมาร์ทโฟนอยู่ยกมันขึ้นมานะครับ ไฟปิดครับไฟปิดครับ อ้าวมืดเลยทีนี้ เปิดหน้าจอหรือเปิดแฟลชเอาไว้นะครับเราจะแก้มันให้แบตหมดเล่นนะครับ เมื่อ ต้องนับให้ได้เกิน10อันก่อนเกิน10อันเมื่อไหร่กองขึ้นครับ1 2เกินแล้ววางขึ้นเลย